สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่กับ POCO F5 แล้วก็ POCO F4 นะครับ ด้านขวามือเป็น POCO F5 นะครับ ด้านซ้ายเป็น POCO F4 ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่ามันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ อันแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือการออกแบบนะครับ ก็คือดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ย POCO F4 นะครับ ฝาหลังเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกนะครับ ก็คือจะให้ความเรียบหรูมากกว่า POCO F5 นะครับ ซึ่งเป็นพลาสติก POCO F4 เนี่ยด้านหลังตัวเครื่องครับจะเนียนเรียบอย่างนี้นะครับ แต่ POCO F5 เนี่ยก็มีความนูนโค้งๆออกมา ไม่ได้เรียบเหมือนกับ POCO F4 นะครับ ดีไซน์ฝาหลังนะครับ ก็ POCO F5 เนี่ยสีสันนะครับ โดยเฉพาะสีขาวเนี่ยผมว่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมชอบ POCO F5 มากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีลวดลายแบบนี้นะครับนี่เป็นมิติแบบนี้นะครับ แต่ POCO F4 เนี่ยก็เป็นสีเรียบๆมีมิติแบบนี้นะครับ แล้วก็การออกแบบพวกไมค์ลำโพงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำได้ดีทั้ง 2 ตัวนะครับ จะมีจุดแตกต่างอยู่ที่ช่องหูฟัง 3.5 นะครับ ซึ่ง POCO F4 เนี่ยจะไม่มีช่องหูฟัง 3.5 มาให้นั่นเอง แต่ POCO F5 เนี่ยจะมีช่องหูฟัง 3.5 มาให้นะครับ อยู่ด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็ทั้ง 2 เครื่องนะครับ เป็นการกันน้ำกันฝุ่น IP53 นะครับ น้ำหนักทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับ POCO F5 เนี่ยจะเบากว่าอย่างมากๆนะครับ คือจับก็รู้เลยนะครับว่าเบามากๆนะ ซึ่ง POCO F4 นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 195 กรัม แล้วก็ POCO F5 น้ำหนักจะอยู่ที่ 181 กรัมนะครับ ไม่รวมการใส่ซิมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตัวเครื่องเปล่าๆก็หนักประมาณนี้ ก็คือใครจับ F4 มาก่อนแล้วมาจับ F5 เนี่ยจะรู้ว่าเบามากนะครับ เรื่องน้ำหนักผมก็ให้ POCO F5 นะครับ กินขาดได้เลยนะครับ เพราะว่าจับถือแบบเบาอะนะ พูดถึงเรื่องหน้าจอนะครับ อันแรกเลยขนาดหน้าจอเนี่ย 6.67 นิ้วเท่ากันทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ เนี่ยผมวัดให้ดูเลย คือเป๊ะๆนะครับ 6.67 นิ้วแนวทะแยงนะครับ แล้วก็ความละเอียดเป็น Full HD Plus เท่ากันเหมือนกันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แต่ว่า Touch Sampling Rate เนี่ยของ POCO F4 เนี่ยอยู่ที่ 360 Hz นะครับ POCO F5 Touch Sampling Rate อยู่ที่ 240 Hz นะครับ ก็หายไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ประมาณ 100 กว่าเฮิร์ตซ์นะ แล้วก็ความสว่างนะครับ POCO F4 เนี่ยจะสว่างกว่า 300 nit นะครับ ความสว่างของ POCO F4 อยู่ที่ 1,300 nit นะครับ แล้วก็ POCO F5 อยู่ที่ 1,000 nit เท่านั้นนะครับ ก็ต่างกัน 300 นะครับ ต่อมาครับสีสันหน้าจอเนี่ยก็คืออันนี้เป็นเรื่องที่ POCO F5 นะครับชนะขาดเลยนะครับ ก็คือการแสดงสีสันนะครับ POCO F5 จะแสดงสีสันได้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามีการแสดงสีสันถึง 68 พันล้านสีนะครับ แต่ว่า POCO F4 เนี่ยมีแค่ 16 ล้านสีเท่านั้นนะครับ ก็คือหลักล้านกับหลักพันล้านนะครับ ประมาณนี้ความต่างนะครับ การแสดงการดูหนังอะไรเนี่ย POCO F5 จะแสดงสีสันได้สดกว่าสวยกว่านะครับ ต่อมาครับมาพูดถึงเรื่องชิปเซ็ตกันบ้างนะครับ CPU ของ POCO F4 นะครับ จะเป็น Snapdragon 870 5G นะครับ แล้วก็ GPU จะเป็น Adreno 650 นะครับ แล้วก็ของ POCO F5 เนี่ยจะเป็น Snapdragon 7 Plus Gen 2 Adreno 725 นะครับ แรมของ Poco F4 เนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับ Poco F5 เลยนะครับ ก็คือ LPDDR5 ROM UFS 3.1 นะครับ ก็จะเป็นสเปคที่เท่ากันนะครับ อีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็นผม test ความแรงมาให้ดูนะครับ ก็คือการ test AnTuTu นะครับ เป็นการ benchmark นะครับของมือถือนั่นเองนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน10 นะครับ ตัวนี้ Poco F5 นะครับ คะแนนอยู่ที่ 1,100,000 กว่าคะแนนนะครับ ส่วน Poco F4 เนี่ยอยู่ที่ 810,000 กว่าคะแนนนะครับ ก็คะแนนก็ต่างกันประมาณ 2-3 แสนนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนนะครับ ผมยกให้ Poco F5 นะครับ เพราะว่าเป็นชิปเซตที่ระบายความร้อนได้ดีกว่า Poco F4 นะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงกล้องหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมมีรูปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับที่ผมได้ไปถ่าย VS กันออกมานะครับ แล้วก็มีวิดีโอให้ดูด้วย มาดูความละเอียดของกล้องหลังกันก่อนนะครับ ก็ความละเอียดเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ เลนส์หลักนะครับจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 8 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านนะครับ แต่ความต่างเนี่ยจะอยู่ที่ Poco F4 นะครับ สามารถอัดวิดีโอได้สูงสุด 4K 60 frame rate นะครับ ส่วน Poco F5 ทำได้ที่ 4K 30 frame rate เท่านั้นนะครับ
อันบนเป็น Poco F5 แล้วก็อันล่างเป็น Poco F4 ข้างล่างเปิดได้ถึง 60 เฟรม 4K แต่ข้างบนเปิดได้ที่ 4K 30 นะครับ นี่ นี่ครับ ภาพที่ได้จากกล้องหลังนะ แล้วก็เสียงไมค์ด้วยนะ เดี๋ยวตัดสลับกันเลยนะครับ ตืด มือมันชอบเข้าอ่ะ นี่ครับ อันนี้เปิดกันสั่นแบบ Active นะครับ เป็นซอฟต์แวร์กันสั่นนั่นเองนะ บวกกับกันสั่นที่ OIS อีกนะครับ นี่เป็นไง อันนี้คือเดินก็ สั่นๆอยู่นะ นี่ครับ ตัวไหนทำได้ดีกว่ากันก็คอมเมนต์มาได้เลย การสั่นตัวนี้นะครับ ก็อัดได้ที่ Full HD 30 เฟรมทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบเปิด กันสั่นแบบ Active
นี่ครับรูปผมก็ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนไกลนะหลังบ้านนะครับ ดูจากรูปนะครับทาง POCO F5 เนี่ยสีจะแบบสดกว่ามากๆนะครับ POCO F4 จะดูจืดไปเลยนะ รูปต่อไปนะครับ นี่อันนี้เป็นเลนส์ ultra wide นะครับผม ก็อันนี้เลนส์นี้ก็ใกล้เคียงกันนะ ต่อไปนะครับอันนี้ ก็เป็นหลังบ้านนะครับ F5 สวยกว่านะครับต่อมานี้เป็นเลนส์ ultra wide นะครับผม F5 ก็สวยกว่านะ F4 แบบดู มัวๆนะครับ แล้วก็การอัด slow motion นะครับ POCO F4 เนี่ยอัดได้อยู่ที่ 960 fps นะครับ POCO F5 อัดได้แค่ 240 fps เท่านั้นนะครับ โดยความละเอียดอยู่ที่ 720p นะครับ แล้วก็ความต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ POCO F5 นะครับ มี Dual Flash นะครับ นี่ Dual LED Flash ตรงนี้นะครับ ก็คือมีแฟลช2ตัว ส่วน POCO F4 เนี่ยมีแฟลชแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ มาพูดถึงกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะต่างกันนะครับ ก็คือ POCO F5 นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วน POCO F4 อยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวกล้องหน้านะครับ POCO F4 เนี่ยสามารถทำได้ 60 frame rate ที่ Full HD นะครับ แล้วก็ POCO F5 เนี่ยทำได้แค่ 30 frame rate ที่ความละเอียด Full HD เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นความต่างของการใช้ CPU นะครับ ก็คือ POCO F4 เนี่ยเป็น CPU Series 8 นะครับ ส่วนเนี้ยเป็นซีรีส์7นะครับ ก็จะทำให้การประมวลผลเกี่ยวกับวิดีโอเนี่ยได้น้อยกว่า POCO F4 นะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย POCO F4 นะครับมีแบตอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมแล้วก็ POCO F5 มีแบตถึง 5,000 มิลลิแอมนะครับ แต่ว่าทำน้ำหนักมาได้ดีกว่า POCO F4 นะครับ แล้วก็ชาร์จไวทั้งคู่นะครับอยู่ที่ 67 วัตต์เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่า POCO F4 นะครับจะเต็มเร็วกว่าเพราะว่าแบตเตอรี่น้อยกว่า 500 มิลลิแอมนะครับ ความต่างของเรื่องการชาร์จนะครับ เป็นเทคโนโลยีการชาร์จนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้รองรับ PD Charge 3.0 ทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ว่า Quick Charge ของ Qualcomm นะครับตัวนี้นะครับจะรองรับเป็น Quick Charge 3 นะครับ ตัวนี้เป็น Quick Charge 4 นะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จนะครับ ในสเปคนะครับ เขียนไว้ว่าชาร์จเต็มภายใน 38 นาทีนะครับ ส่วน POCO F5 ชาร์จเต็มภายใน 46 นาทีนะครับ ก็ถ้าชาร์จจริงเนี่ยก็อาจจะมีเพิ่มไปอีกสัก 10 นาทีนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็นเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือบลูทูธนะครับต่างกันอยู่ที่ 1 เวอร์ชันนะครับ ก็คือตัว F5 เป็นบลูทูธ 5.3 นะครับ ส่วน F4 เป็น 5.2 นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อ 5G นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ 5G บวก 4G นะครับ แต่ตัวเนี้ย 5G บวก 5G นะครับ NFC อะไรมีมาให้พร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็น USB 2.0 นะครับ แล้วก็ POCO F5 นะครับ มีช่อง 3.5 ที่ผมได้พูดไปนะครับ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย POCO F5 จะไม่รองรับตัวอะแดปเตอร์แปลง Type C หูฟังนะครับ ก็เป็น 3.5 ไป Type C นะครับ ตัวนี้จะไม่รองรับนะครับ คือเสียบปุ๊บจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ ว่าไม่รองรับนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะรองรับนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ gyroscope อะไรทั้ง 2 ตัวเนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องด้านการเล่นเกมกันบ้างนะครับ ก็คือเกมพวก ROV PUBG Free Fire อะไรพวกนี้เนี่ยเกมต่างๆนะครับคือ 2 ตัวนี้เนี่ยมันเล่นได้สบายอยู่มากๆอยู่แล้วนะครับ เรื่องเกมนะครับคือผ่านนะครับ แต่ถ้าความแรงสุดๆนะครับก็แนะนำมา POCO F5 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีการรองรับการเล่น frame rate สูงๆนะครับ อย่างเช่น PUBG 90 เฟรม เกมอะไรอีกอะ Call of Duty 90 เฟรมนะครับ ประมาณนี้ ส่วน POCO F4 เนี่ย G เนี่ยที่ผมไปเจอมาคือตั้งแต่เปิดตัวยันถึงตอนนี้นะครับเกือบ 1 ปียังไม่ได้เปิด 90 frame rate ให้เลยนะครับ ถ้าใช้ ROM เดิมนะครับ ต้องย้ำก่อนนะครับว่าถ้าใช้ ROM เดิมเนี่ยยังไม่เปิดให้เลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับ POCO F4 ช่วงลดราคาเนี่ย 8 เดือน 8 ผมว่าเหลือประมาณ 6,000 ต้นๆ เท่านั้นนะครับสำหรับความจุแรม6 จิกกับ ROM 128 จิกนะครับ ส่วน POCO F5 เนี่ยความจุมีความจุเดียวนะครับ ก็คือแรม 12 จิกบวก 256 จิกนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 10,000 นะครับ ไม่ถึง 11,000 นะครับ อ้างอิงจาก 7 เดือน 7 ก็คือเดือนที่แล้วนะครับ ราคาต่างกันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าใครมีงบ 6-7,000 นะครับ POCO F4 นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ แล้วก็ของก็น่าจะหมดใน 8 เดือน 8 นี้นะครับ จากที่ผมดูนะครับ เพราะว่าเหลือไม่ถึง 100 เครื่องแล้วนะครับ จากที่ผมดูในแอป Lazada นะครับ ก็คือเหลือไม่ถึง 100 เครื่องแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ส่วนถ้าใครมีงบหมื่นต้นๆนะครับ ก็แนะนำเป็น POCO F5 นะครับ มันก็ต่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ POCO F4 เนี่ยมันมี 2 ความจุนะครับ มี RAM 8 กับ RAM 6 ตัวนี้เป็น RAM 6 นะครับ ก็ถ้าใครมีงบถึกก็ไป RAM 8 เลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบ POCO F4 และ POCO F5 นะครับ ก็ต่างกันนะครับ ถ้าใครชอบการถ่ายวิดีโอ การอัดวิดีโอนะครับ frame rate สูงๆ ก็แนะนำไป POCO F4 นะครับ ใครชอบการเล่นเกมนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ มา POCO F5 ได้เลยนะครับ คือแรงกว่าตัวนี้แน่นอน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกให้ครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าใครมีงบ 6 7 8 พันบาทนะครับ POCO F4 คือสุดๆ ในค่ำคืนวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ แต่ถ้าใครมีงบหมื่นนะครับ มา POCO F5 นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ